แมนยูสไตล์เรื่องราวของปีศาจแดงที่ไม่ใช่แค่ข่าว แต่คือความรู้สึกของแฟนบอล ช่องนี้จะพาคุณเจาะลึกทุกแง่มุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งข่าวล่าสุด การซื้อขาย วิเคราะห์เกม ตำนานของทีม และเรื่องเล่าที่คุณอาจไม่เคยรู้
แฟนผี ฟังทางนี้ แมนยูหวนล่าจอมหนึบ จอห์น วิคตอร์ หลังอนาคตโอนาน่ายังไม่ชัดเจน ไม่หมดแค่นั้น ปีศาจแดงเตรียมโละห้าแข้งดังออกจากทีม แบบไม่ลังเล ใครอยู่ ใครไป คลิปนี้มีคำตอบครบแบบจัดเต็ม ห้ามกระพริบตาครับ
สวัสดีแฟนบอลทุกท่านอีกครั้ง ข่าวแรกของวันนี้เป็นข่าวร้อนแรงจากวงการฟุตบอลที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างหนักในตอนนี้ เกี่ยวกับทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังเดินหน้าเต็มสูบในตลาดนักเตะ โดยเฉพาะตำแหน่งผู้รักษาประตู จากรายงานสุดพิเศษขององเดรเฮอร์แนน นักข่าวสายฟุตบอลระดับ tier หนึ่งของวงการ จาก ยู โอ แอล Esporte สื่อชั้นนำของบราซิล เผยว่ายูไนเต็ดกำลังเจรจากับสโมสรโบตาโฟโกเพื่อคว้าตัวจอห์น วิคตอร์นายทวารดาวรุ่งที่กำลังมาแรงสุดๆ ในวงการฟุตบอลบราซิล จอห์น วิคตอร์วัย ยี่สิบเก้า ปีกำลังเป็นที่จับตามองในฐานะหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในลีกบราซิล โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เขาโชว์ฟอร์มสุดยอดในศึกสโมสรโลก และได้รับการเลือกให้ติดทีมยอดเยี่ยมของโคปะลิเบตาโดเรส โดยสไตล์การเล่นที่มั่นใจ รีเฟล็กซ์ที่ว่องไว และความสามารถในการออกบอลที่ยอดเยี่ยม ทำให้เขาเป็นเป้าหมายที่เหมาะสมสำหรับทีมที่ต้องการนายทวารที่ครบเครื่องในยุคฟุตบอลสมัยใหม่ ล่าสุดมีรายงานว่าทีมแมวมองของแมนยูไนเต็ดได้เดินทางไปชมฟอร์มของจอห์น วิคตอร์ในเกมที่โบตาโฟโกปะทะปัลเมรัส เพื่อประเมินความพร้อมของเขาอย่างใกล้ชิด และที่สำคัญ การเจรจาครั้งนี้ไม่ใช่แค่การ scout เฉยๆ แต่ยูไนเต็ดได้เริ่มติดต่อกับโบตาโฟโกอย่างเป็นทางการแล้ว เรียกได้ว่าเป็นขั้นตอนที่จริงจังสุดๆ จอห์น วิคตอร์มีสัญญากับโบตาโฟโกจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด และมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ หกจุดเจ็ดแปด ล้านปอนด์ ซึ่งถือว่าไม่แพงเลยสำหรับผู้รักษาประตูระดับท็อปในวัยที่กำลังพีคแบบนี้ แถมเจ้าตัวยังเคยเปรยถึงความฝันที่อยากจะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีก ซึ่งนี่อาจเป็นโอกาสทองของทั้งตัวนักเตะและแมนยูไนเต็ด แต่เดี๋ยวก่อน ข่าวที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือแมนยูไนเต็ดกำลังพิจารณาที่จะปล่อยตัวองเดรโอนานา ผู้รักษาประตูคนปัจจุบันของทีม เพื่อเปิดทางให้กับนายทวารคนใหม่ โอนานาที่ย้ายมาจากอินเตอร์มิลานด้วยค่าตัวมหาศาล กลับมีฟอร์มที่ไม่คงเส้นคงวา และถูกวิจารณ์อย่างหนักในหลายเกมทำให้แฟนๆ และบอร์ดบริหารเริ่มหมดความอดทน ดีลของจอห์น วิคตอร์อาจเป็นสัญญาณว่า ผีแดงพร้อมเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในตำแหน่งผู้รักษาประตู การที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหันมาสนใจจอห์น วิคตอร์แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของทีมในการมองหานักเตะที่มีศักยภาพสูงในราคาที่สมเหตุสมผล ประกอบกับความน่าเชื่อถือของแหล่งข่าวอย่างอังเดร เฮอร์แนน ที่ได้รับการยอมรับในวงการสื่อบราซิลว่าเป็น tier หนึ่งทำให้แฟนบอลมั่นใจได้ว่านี่ไม่ใช่แค่ข่าวลือ แต่เป็นดีลที่มีโอกาสเกิดขึ้นจริง แล้วอนาคตของแมนยูไนเต็ดจะเป็นยังไง ถ้าดีลนี้สำเร็จ จอห์น วิคตอร์อาจกลายเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ช่วยยกระดับเกมรับของยูไนเต็ดให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น แต่คำถามใหญ่คือ การปล่อยโอนานาออกไป เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือรีบร้อนเกินไปหรือไม่ และจอห์น วิคตอร์จะสามารถปรับตัวเข้ากับความกดดันในพรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่า เอาละผมอยากถามคุณหน่อยว่า คุณคิดว่าจอห์น วิคตอร์จะเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับแมนยูไนเต็ดหรือไม่ การปล่อยองเดรโอนานาออกไป เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือรีบร้อนเกินไปครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกความคิดเห็นของคุณด้านล่างให้เรารู้ด้วยนะครับ
ข่าวต่อไปนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวร้อน ต้องบอกว่าในศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบห้า รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่ผ่านมา ริชาร์ด ริออส มิดฟิลด์ตัวเก่งของพัลเมรัส กลายเป็นจุดสนใจด้วยฟอร์มอันร้อนแรงในเกมที่เฉือนชนะโบตาโฟโก้ หนึ่งศูนย์ ช่วยทีมกรุยทางสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ การแสดงผลงานอันยอดเยี่ยมของเขาในแมตช์นี้ไม่เพียงแต่ยืนยันความสามารถของเขาในฐานะคีย์แมนของทีม แต่ยังทำให้ยักษ์ใหญ่ในยุโรปอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องหันมามองอย่างจริงจังในตลาดซัมเมอร์นี้ ในเกมที่พัลเมรัสปะทะโบตาโฟโก รีออสแสดงให้เห็นถึงความครบเครื่องในฐานะมิดฟิลด์ตัวกลาง เขาลงเล่นครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ด้วยพลังงานที่ไม่มีหมด และเป็นหัวใจสำคัญในการควบคุมจังหวะเกมในแดนกลาง จุดเด่นของเขาในแมตช์นี้คือการจ่ายบอลทะลุช่องสุดแม่นยำที่นำไปสู่แอสซิสต์ให้พอลินโยยิงประตูชัย ซึ่งเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของเกม นอกจากนี้รีออสยังมีอัตราการสัมผัสบอลสูงถึง เจ็ดสิบ ครั้ง และผ่านบอลสำเร็จ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะจังหวะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกที่ทำได้อย่างลื่นไหล เขายังมีส่วนร่วมในเกมรับด้วยการแท็กเกิล สี่ ครั้ง เคลียร์บอล สอง ครั้ง และบล็อกลูกยิง หนึ่ง ครั้ง แถมยังเลี้ยงผ่านคู่แข่งได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และชนะการดวลบนพื้นถึง เก้า จาก สิบสอง ครั้ง ที่สำคัญเขาไม่ทำฟาวล์คู่แข่งเลยแม้แต่ครั้งเดียว สะท้อนถึงวินัยและความนิ่งในการเล่น ฟอร์มของรีออสในรายการนี้ทำให้เขาเป็นที่จับตามองของหลายสโมสรในยุโรป โดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนาหู ภายใต้การคุมทีมของรูเบนอโมริม ผู้จัดการทีมที่เน้นระบบการเพรสซิ่งสูง และการเล่นบอลจังหวะเดียว คุณสมบัติของรีออสดูจะเข้ากันได้อย่างลงตัว และที่สำคัญยังหนุ่มแน่น ปั้นดีๆ สามารถใช้งานได้อีกหลายปี คุณสมบัติของเจ้าหนุ่มคนนี้มีอะไรดีถึงเป็นที่น่าจับตามองของหลายสโมสร เขามีการเพรสซิ่งที่ยอดเยี่ยม รีออสมีสไตล์การเล่นที่ดุดันและไม่เกรงกลัว เขาแย่งบอลได้หลายครั้งในเกมกับโบตาโฟโก โดยเฉพาะในช่วงต่อเวลาพิเศษ ซึ่งแสดงถึงพลังงานและความมุ่งมั่นที่เหมาะกับสไตล์การเพรสซิ่งของอโมริม มีการเชื่อมเกมที่ไหลลื่น ความสามารถในการจ่ายบอลแม่นยำทั้งสั้นและยาว รวมถึงการควบคุมจังหวะในแดนกลางทำให้เขาเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับทีมที่ต้องการมิดฟิลด์ที่ครบเครื่อง และที่สำคัญมีความแข็งแกร่ง รีออสถูกทำฟาวล์หลายครั้งในเกมนี้ แต่เขาก็ยังคงลุกขึ้นมาเล่นต่อได้อย่างไม่ย่อท้อ คุณสมบัติชนเป็นชนแตกเป็นแตกของเขา คือสิ่งที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโหยหาในทีมชุดปัจจุบัน ด้วยวัยเพียง ยี่สิบห้า ปี ริชาร์ด รีออสกำลังอยู่ในช่วงพีคของอาชีพ และฟอร์มใน ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบห้า ก็ยิ่งตอกย้ำว่าเขาพร้อมสำหรับการก้าวไปสู่ลีกชั้นนำของยุโรป คำถามสำคัญคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถคว้าตัวดาวเตะรายนี้มาร่วมทีมได้หรือไม่ และเขาจะกลายเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ช่วยยกระดับทีมในยุคของรูเบนอโมริมได้จริงหรือ แล้วคุณคิดว่าริชาร์ด รีออสเหมาะสมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันหน่อย
ข่าวนี้วงการฟุตบอลต้องสะเทือน เมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกคำสั่งสุดเซอร์ไพรส์ให้ ห้า นักเตะตัวหลักอย่างอเลฮันโดร กานาโช อันโตนี มาคัส แรดฟอร์ด เจดอน ซานโช และไทเรล มาลาเซีย เลื่อนกำหนดการกลับมาซ้อมช่วงปรีซีซั่นที่แคริงตันในวันจันทร์นี้ออกไปก่อน โดยทั้ง ห้า คนนี้จะรอจนถึงปลายเดือน และมีโอกาสสูงที่จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การนำของกุนซือรูเบน อโมริม ตัดสินใจครั้งใหญ่ ด้วยการให้โอกาส ห้า นักเตะนี้มองหาสโมสรใหม่ เพื่ออนาคตที่ดีกว่าของทั้งตัวนักเตะและสโมสร โดยแหล่งข่าวภายในยืนยันว่าสโมสรยังคงเปิดโอกาสให้ทั้ง ห้า คนนี้ ใช้สิ่งอำนวยความสะดวกที่แคริงตันเพื่อฟื้นฟูร่างกายได้ตามปกติ และพร้อมต้อนรับกลับหากสุดท้ายแล้วไม่สามารถหาทีมใหม่ได้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า การตัดสินใจครั้งนี้สะท้อนถึงความชัดเจนของยูไนเต็ดในการปรับโครงสร้างทีมเพื่อก้าวไปข้างหน้า หนึ่งในประเด็นร้อนคือมาคัส แรดฟอร์ด ดาวยิงวัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่เพิ่งย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับแอสตันวิลล่าในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้ว หลังมีปัญหากับกุนซืออโมริม ล่าสุดแรดฟอร์ดตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับยักษ์ใหญ่ในยุโรปอย่างบาร์เซโลนาและบาเยิร์นมิวนิกที่พร้อมดึงตัวเขาไปร่วมทีม แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ เสื้อหมายเลขสิบ อันเป็นสัญลักษณ์ของเขาจะถูกมอบให้มาเทอุส กุนยา นักเตะใหม่ค่าตัว หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ แม้แหล่งข่าวจะยืนยันว่าแรดฟอร์ดยังคงเป็นตำนานของสโมสร และเป็นหนึ่งในเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด แต่การตัดสินใจครั้งนี้อาจเป็นสัญญาณว่าเขากำลังจะหมดอนาคตกับทีมปีศาจแดง อเลฮันโดร กานาโช ปีกดาวรุ่งชาวอาร์เจนตินาก็เป็นอีกคนที่ถูกอโมริมสั่งให้หาทีมใหม่ หลังจากที่เจ้าตัวแสดงปฏิกิริยาไม่เหมาะสม เมื่อถูกจับนั่งสำรองในนัดชิงยูโรปาลีก สโมสรดังอย่างนาโปลีและท็อตแนมฮอตสเปอร์กำลังจับตามองสถานการณ์ของเขาอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะสเปอร์ที่เป็นหนึ่งใน สาม ทีมพรีเมียร์ลีกที่พร้อมยื่นข้อเสนอคว้าตัวกานาโชไปร่วมทัพ
สำหรับเจดอนซานโชปีกจอมพริ้วที่เคยย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับเชลซี ดูเหมือนอนาคตของเขายังคงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ล่าสุดเชลซีตัดสินใจจ่ายค่าปรับ ห้า ล้านปอนด์แทนที่จะซื้อขาดในราคา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ขณะที่ยูเวนตุสสนใจยืมตัวเขาไปใช้งาน แต่ติดปัญหาที่สามารถจ่ายได้เพียงครึ่งเดียวของค่าเหนื่อย สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ทำให้ดีลนี้ยังคงต้องลุ้นกันต่อ อันโตนี่ปีกชาวบราซิลที่เคยไปโชว์ฟอร์มกับเรอัลเบติสแบบยืมตัวในฤดูกาลที่แล้ว มีโอกาสกลับไปค้าแข้งในสเปนอีกครั้ง โดยยูไนเต็ดกำลังเจรจาข้อตกลงยืมตัวพร้อมเงื่อนไขซื้อขาดที่ สามสิบ ล้านปอนด์ ส่วนไทเรลมาลาเซีย แบ็กซ้ายที่เพิ่งหมดสัญญายืมตัวกับ พี เอส วี และไม่ถูกซื้อขาดในราคา แปดจุดสาม ล้านปอนด์ ดูเหมือนจะไม่อยู่ในแผนของอโมริมทำให้เขาต้องมองหาทีมใหม่เพื่อโอกาสลงสนาม การตัดสินใจครั้งนี้ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของรูเบน อโมริม ในการสร้างทีมใหม่ที่มีความลงตัวและเหมาะสมกับวิสัยทัศน์ของเขา การปล่อย ห้า นักเตะนี้ออกไปอาจเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปทีมครั้งใหญ่ เพื่อพายูไนเต็ดกลับสู่ความยิ่งใหญ่ แต่คำถามคือ การตัดสินใจครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรต่อทีมในระยะยาว และนักเตะเหล่านี้จะสามารถหาสโมสรใหม่ที่เหมาะสมได้หรือไม่ เอาละ ผมอยากเห็นความคิดเห็นของพวกคุณ พวกคุณคิดว่าแมนยูตัดสินใจถูกหรือไม่ ที่ให้ ห้า นักเตะนี้มองหาทีมใหม่ อย่าลืมคอมเมนต์บอกความคิดเห็นของคุณด้านล่าง และกดไลค์ แชร์ ติดตามช่องให้หน่อยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารวงการฟุตบอล วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ